ค่ะก็ พับเป็นถุงนะคะ เย็บเป็นถุงๆค่ะ ค่ะไม่ค่อยดกค่ะไม่ค่อยดกด้วยอากาศที่แล้งนะคะอากาศที่แล้งเนาะ ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ค่ะ ที่ป้าก็เราก็ไม่ต้องรีบอะค่ะ เนาะเราสามารถที่จะห่อได้นะ วันนี้อากาศเย็นค่ะอากาศดีก็เลย ไปดูมะม่วงหลังบ้านก็เห็นว่ามะม่วงพอห่อได้แล้วเนาะค่ะ พอ เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆก็เราก็ไม่ต้องรีบอะค่ะ เนาะเราสามารถที่จะห่อได้ ก็ทำไปวันละนิดค่ะวันละนิดค่ะ ต้นค่ะสองต้น ต้นนี้ก็ปีนี้ไม่ ก็ทำไปวันละนิดค่ะวันละนิดค่ะ ค่ะเตรียมบันไดเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาขึ้นไปเลยหนึ่ง สอง <laughs> ต้นค่ะสองต้น ต้นนี้ก็ปีนี้ไม่ค่อย ขึ้นมาถึงยอดของบันไดแล้วค่ะ ก็จะทำการห่อแล้วนะคะทำการห่อมะม่วงค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้ เวลา แก่เต็มที่นะคะจะมีรสหวานค่ะมีรสหวานเนาะ ก็เราก็ไม่ต้องรีบอะค่ะ เนาะเราสามารถที่จะห่อได้นะ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้ค่ะสเตปเปิลค่ะ ค่ะไปเลยค่ะนะคะ บันไดเตรียมเรียบร้อยแล้วเราสามารถที่จะ เก็บแล้วก็เอาบ่ม รับประทานสุกได้เนาะค่ะ รับประทานสุกได้ค่ะนั่น มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะก็ หลังบ้านก็มีอยู่ สองที่ชมคลิปจนจบค่ะห่อได้แล้วค่ะ ก็เลยจะห่อเพื่อที่จะให้มันแก่เต็มที่เนาะค่ะ ห่อไม่ให้มันนี่ค่ะกระดาษที่เตรียมไว้ นี่ก็จะห่ออันไหนที่ใกล้มือเราเราก็จะห่อนะคะ อันข้างล่างก็ ใกล้ๆมือไม่ค่อยดกค่ะไม่ค่อยดกด้วยอากาศที่แล้งนะคะอากาศที่แล้งเนาะ ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ค่ะ ที่ป้าก็ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้ค่ะสเตปเปิลค่ะ ค่ะไปเลยค่ะนะคะ บันไดเตรียมเรียบร้อยแล้วจะห่อนะคะ ความที่ไม่มีขาตั้งกล้องเนาะเพื่อนๆเพื่อนๆจ๋า ชมให้จบนะคะเป็น อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้ค่ะ staple ค่ะ ค่ะไปเลยค่ะนะคะ บันไดเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะเตรียมบันไดเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาขึ้นไปเลย1 2 <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ป้านะคะป้า ต้นค่ะสองต้น ต้นนี้ก็ปีนี้ไม่ค่อยเราก็ไม่ต้องรีบอะค่ะ เนาะเราสามารถที่จะห่อได้แล้วค่ะ ก็เลยจะห่อเพื่อที่จะให้มันแก่เต็มที่เนาะค่ะ ห่อไม่ให้มันนี่ค่ะกระดาษที่เตรียมไว้ที่ชมคลิปจนจบค่ะ ก็ทำไปวันละนิดค่ะวันละนิดค่ะ ค่ะเตรียมบันไดเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาขึ้นไปเลย1 2 <laughs> จะห่อนะคะ ความที่ไม่มีขาตั้งกล้องเนาะเพื่อนๆเพื่อนๆจ๋า ชมให้จบนะคะเป็นต้นค่ะสองต้น ต้นนี้ก็ปีนี้ไม่ค่ะ วันนี้อากาศเย็นค่ะอากาศดีก็เลย ไปดูมะม่วงหลังบ้านก็เห็นว่ามะม่วงพอห่อได้แล้วเนาะค่ะ พอ ขึ้นมาถึงยอดของบันไดแล้วค่ะ ก็จะทำการห่อแล้วนะคะทำการห่อมะม่วงค่ะ นี่ค่ะ ก็จะห่อ ใกล้ๆมือไปก่อนเนาะค่ะใกล้ๆผลก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะผล <laughs> ค่ะ ก็ ทำแบบบ้านๆนะคะทำแบบบ้านๆเนาะ ค่ะ ก็เราสามารถที่จะ เก็บแล้วก็เอาบ่ม รับประทานสุกได้เนาะค่ะ รับประทานสุกได้ค่ะนั่น เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆเราสามารถที่จะ เก็บแล้วก็เอาบ่ม รับประทานสุกได้เนาะค่ะ รับประทานสุกได้ค่ะนั่น อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้ค่ะ staple ค่ะ ค่ะไปเลยค่ะนะคะ บันไดเตรียมเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆ ก็กำลังเริ่มแก่แล้วเนาะค่ะกำลังเริ่มแก่แล้วค่ะ ค่ะ นี่ก็ ลงแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะ ก็ทำไปวันละนิดค่ะ วันละนิดค่ะ ก็ทำไปวันละนิดค่ะ วันละนิดค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ ก็ หลังบ้านก็มีอยู่ สองก็กำลังเริ่มแก่แล้วเนาะค่ะกำลังเริ่มแก่แล้วค่ะ ค่ะ นี่ก็ ลงแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะ ผลก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ ผล มะม่วงน้ำดอกไม้ เวลา แก่เต็มที่นะคะ จะมีรสหวานค่ะ มีรสหวานเนาะ มะม่วงน้ำดอกไม้ เวลา แก่เต็มที่นะคะ จะมีรสหวานค่ะ มีรสหวานเนาะ ต้นค่ะสองต้น ต้นนี้ก็ปีนี้ไม่ค่อยก็กำลังเริ่มแก่แล้วเนาะค่ะกำลังเริ่มแก่แล้วค่ะ ค่ะ นี่ก็ ลงแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะ ผลก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ ผล ไม่ค่อยดกค่ะ ไม่ค่อยดกด้วยอากาศที่แล้งนะคะ อากาศที่แล้งเนาะ ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ค่ะ ที่ป้าก็จะค่ะ ก็ พับเป็นถุงนะคะ เย็บเป็นถุงๆค่ะ นี่ค่ะ ก็จะห่อ ใกล้ๆมือไปก่อนเนาะค่ะ ใกล้ๆนี่ค่ะ ก็จะห่อ ใกล้ๆมือไปก่อนเนาะค่ะ ใกล้ๆก็เราก็ไม่ต้องรีบอะค่ะ เนาะ เราสามารถที่จะห่อได้ ขึ้นมาถึงยอดของบันไดแล้วค่ะ ก็จะทำการห่อแล้วนะคะทำการห่อมะม่วงค่ะ วันนี้อากาศเย็นค่ะ อากาศดีก็เลย ไปดูมะม่วงหลังบ้าน ก็เห็นว่ามะม่วงพอห่อได้แล้วเนาะค่ะ พอห่อได้แล้วค่ะ ก็เลยจะห่อเพื่อที่จะให้มันแก่เต็มที่เนาะค่ะ ห่อไม่ให้มันนี่ค่ะ กระดาษที่เตรียมไว้ห่อได้แล้วค่ะ ก็เลยจะห่อเพื่อที่จะให้มันแก่เต็มที่เนาะค่ะ ห่อไม่ให้มันนี่ค่ะ กระดาษที่เตรียมไว้ ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ป้านะคะป้า นี่ก็จะห่ออันไหนที่ใกล้มือเราเราก็จะห่อนะคะ อันข้างล่างก็ ใกล้ๆมือต้นค่ะสองต้น ต้นนี้ก็ปีนี้ไม่ค่อย มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ ก็ หลังบ้านก็มีอยู่ สองห่อได้แล้วค่ะ ก็เลยจะห่อเพื่อที่จะให้มันแก่เต็มที่เนาะค่ะ ห่อไม่ให้มันนี่ค่ะ กระดาษที่เตรียมไว้ห่อได้แล้วค่ะ ก็เลยจะ